สวัสดีจ้าพี่น้องมาหอดร้านแล้ว เตรียมคงเตรียมของอิหยังเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ สิบ่ายสองแล้วอีกห้านาที กำลังสิห่อปอเปียะจะมัดผมใหม่ก่อนเก็บผมใหม่ก่อน อากาศดีมากวันนี้ลูกค้า ลูกค้าเพิ่งมีมาสองเจ้า อากาศดีๆ แบบนี้เขาคงจะเข้าในเมืองบาเกนพี่น้องค่ะ เพราะว่าในเมืองบาเกนมันมี มีมีตลาดอีหยังบ่รู้เขาเอาของมาขายพ่อใหญ่บอกว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่เพิ่นก็สิไปอยู่ เพิ่นสิเข้าในเมืองอยู่ว่าซั่นเด้ เพิ่นว่าเพิ่นเข้าในเมืองเพิ่นอยากสิไปดื่มแหน่จักหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราดื่มแล้วเราก็สิขับรถบ่ได้ กำลังสิห่อปอเปี๊ยะเก็บผมก่อน เก็บผมดีๆก่อน อู้ยอากาศดีแฮงจ้ะ อ้าวหมวกก็เป็นแนวนี้ เอ๊ะ หมวกแม่ <laughs> จริงใส่ผ้าโพกหัวแล้วก็บ่บ่จำเป็นจะต้องใส่หมวกก็ได้เดะ โอ๊ย เอาใหม่ มัดสูงขึ้นมาจักหน่อยหนึ่ง <sighs> ผมโลนบ่ได้ดอกต้องเก็บผมดีๆ เดี๋ยวผมมันสิโลน ไปใส่อาหารลูกค้า อืม <laughs> โอเคแล้ว เบิ่งบรรยากาศเถอะพี่น้อง แดดดีดีเด้ออากาศดีมากเลย อากาศดีมากๆ ต้มน้ำกินกาแฟจักเบิดก่อน ต้มน้ำกินกาแฟจักคราวก่อน แก้วกินกาแฟ อ้าว แก๊สนี่ก็ดับดีดีจ้ะ สิหากาแฟพอบ่เนาะ เอออยู่นี่ ไผมาถิ่มขนมไว้ล่อหน้ารอใจค่ะว่า โอ้ยแกงส้มอีกแล้ว อดใจได้บ่เนาะสิบ่กินข้าวนี้อ่ะ หาแก้วกินกาแฟก่อนพี่น้อง ไฟนะพี่แก จับดูหัวแก๊สบ่ดี น้ำมะพร้าวบ่แม่นเสียแล้วบ่เนาะน้ำมะพร้าวนี่ กาแฟนี่ก็จักไอ้พี่คนนึงเราไปซื้อมาจะใส่ดูแซ่บอยู่เด้เนี่ยหอมอยู่เด้ กินกาแฟเข้มๆจ้ะ ปกติกินก็กินกาแฟดำบ่เป็นดอกพี่น้องเพิ่งมาเพิ่งมากินกาแฟดำเป็นตอนได้มาได้ผัวฝรั่งนี่ ต้องฝึกกิน เพราะว่าไปไสมาไสเขาก็กินกาแฟดำ ฝึกกินเวลาไป เยี่ยมลูกเราไปเยี่ยมครอบครัวเราเขาก็จะ ส่วนมากแล้วก็จะกินกาแฟดำกันนะนะจะกินกาแฟดื่มกาแฟ เขาก็จะมาถามเราว่าดื่มอีหยังกันนะว่าเรื่องมากกินกาแฟแต่ไม่เอากาแฟดำต้องมีนมต้องมีเนสกาแฟต้องมีนู่นมีนี่โอ้ ไม่ฝึกกินกาแฟดำ กินแล้วมันก็ดีต่อสุขภาพได้อล่ะพี่น้องกินกาแฟดำนะ อันนี้สิเอาไว้เป็นกาวห่อปอเปี๊ยะจ้ะ ถ่ายถ่ายคลิปถ่ายคลิปจักเบิดเพราะว่าบ่ได้ถ่ายคลิปโดนแล้วบ่ได้ถ่ายคลิปตอนมาเฮ็ดงานร้านอาหารโดนแล้วพี่น้อง แต่พี่น้องจ้ะคิดฮอด อืม รถตำรวจ วิ่งกันให้ว่อน รอน้ำเดือดก่อนจักหน่อย มาเฮ็ดงานร้านอาหารก็ได้กินอาหารไทยฟรีอยู่พี่น้อง แล้วก็ได้อันของที่ว่าเขาเตรียมอะเนาะ ก็จะมีก้านบรอกโคลีเนี่ยไปผัดน้ำมันหอยได้ เอาไปกินกับน้ำพริกได้ แล้วก็ไปส้มตำได้ แล้วก็จะมีพวกเศษผักเหลือๆพวกนี้ที่ว่าเขาบ่ใส่ขายให้ลูกค้าดับอีกอ่ะ อืมพ่อก็ได้ดับดูลายก็ได้ อืมกาแฟของอีนางแล้วก็อันนี้เป็นกาว จะใส่เป็นแป้งมัน แป้งมันละลายน้ำ ละลายน้ำหน่อยนึงแล้วก็เอาน้ำร้อนมาคนใส่ อืม อืมคือคนแท้เนาะ ใส่แป้งหลายโพด <laughs> เต็มแก้วเลยบัดทีนี้ จริงๆใส่น้อยเดียวเท่านั้นแหละแล้วลืมข้าว ใส่แป้งหลายโพด นี่นะข้นมากเลยนี่เห็นปะ แป้งมันนี่ก็บ่แม่นแป้งมันธรรมดาทั่วไปเด้อพี่น้องต้องต้องเป็นแป้งมันสำหรับคนแพ้แป้งพร้อม เดี๋ยวนี้มันมีขายเบิดนั่นล่ะ กาแฟดำ เดี๋ยวนี้มันมีขายเบิดซุอย่างซุแนว เขาดัดแปลงเอา นี่ได้ของกินแล้วก็อันนี้เป็นกระดูกหมูกระดูกหมูที่นั่งเลาะเอาเอาแต่เนื้อหมูเอาไว้เฮ็ดขายให้ขายให้ลูกค้านะนะแล้วมันก็จะมีกระดูกหมูที่ติดติดติดเนื้อเนี่ยเอาไปต้มซุปได้ไปเฮ็ดข้าวข้าวต้มได้ไปเฮ็ดอันน้ำก๋วยเตี๋ยวได้พี่น้อง บ่ต้องซื้อเห็นบ่ เก็บไว้กิน <laughs> บางคนเขาก็บ่เก็บบางคนก็ถิ่มเลยอีนางเก็บเก็บแน่ถิ่มแน่แหละ แต่ช่วงไหนอยากประหยัดเงินก็ต้องเก็บไปกินพี่น้องเก็บไปกินเฮ็ดมันกินได้มันบ่แม่นของเน่าของเสีย เออ กินกาแฟก่อนจักเบิดช่วงลูกค้าบ่ทันมี ถ้าอยู่ในร่มอ่ะถ้าอยู่ในร่มมันก็หนาวอยู่พี่น้องค่ะเพราะว่ามันมีลม มันมีลมพัดตลอดถ้าเอาตากแดดมันก็ร้อนอยู่ กาแฟหอมแต่กาแฟยี่ห้อนี่